ภูเก็ตเป็นจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ของประเทศไทย มีลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นเกาะขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งอยู่ในมหาสมุทรอินเดีย การเดินทางสู่ภูเก็ตนอกจากทางเรือแล้ว สามารถเดินทางโดยรถยนต์ ผ่านทางจังหวัดพังงา โดยข้ามสะพานสารสิน และสะพานท้าวเทพกษัตรีท้าวศรีสุนทร และทางอากาศยาน โดยมีท่าอากาศยานนานาชาติภูเก็ต ซึ่งตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของเกาะ รองรับสายการบินทั้งในและต่างประเทศ บินตรงสู่ภูเก็ตมากกว่า 40 สายการบิน สำหรับนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศที่หลงใหลหาดทรายขาว น้ำทะเลใส แสงแดดอันอบอุ่น และความสะดวกสบายทั้งด้านการเดินทาง ที่พัก บริษัทนำเที่ยว ร้านอาหาร และการแสดงอันเต็มไปด้วยสีสัน ไม่มีใครที่ไม่นึกถึงภูเก็ต สภาพเศรษฐกิจ รายได้หลักของจังหวัดภูเก็ตมาจากธุรกิจการท่องเที่ยว ซึ่งขยายตัวเพิ่มขึ้นทุกปี ภูเก็ตมีจำนวนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศ ปีละหลายล้านคน ในจำนวนนี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ที่เดินทางเข้ามาทางด่านตรวจคนเข้าเมืองภูเก็ต ในปี 2555 จำนวน 2,500,000 กว่าคน ในปี 2556 จำนวน 3,200,000 คน และในปี 2557 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤษภาคม จำนวน 1,500,000 คน การขยายตัวของธุรกิจการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้การลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ การลงทุนในกิจการโรงแรม และกิจการที่สนับสนุนด้านการท่องเที่ยวในภูเก็ต มีการขยายตัวมากขึ้น ตามภาวะการขยายตัวของการท่องเที่ยว เกาะสิเหร่เป็นพื้นที่ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของภูเก็ต โดยมีคลองท่าจีนกั้นระหว่างเกาะกับแผ่นดินใหญ่ มีสะพานเชื่อมต่อกันอย่างสะดวก เกาะสิเหร่อยู่ห่างจากภูเก็ตไปตามถนนศรีสุทัศน์ประมาณ 4 กิโลเมตร โดยใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองภูเก็ตเพียง 15 นาที เมื่อถึงหอนาฬิกาเกาะสิเหร่เลี้ยวซ้ายไปตามถนนเทพประธาน ถัดจากโรงแรมดีเอ็นจันทราพูลสวีทภูเก็ตไปเล็กน้อย ก็จะถึงที่ดิน2แปลง ซึ่งตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 1 ถนนเทพประธาน ตำบลรัศดา อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต แปลงแรก เนื้อที่ประมาณ 5 ไร่เศษ ด้านหน้าติดทะเลยาว 78 เมตร ด้านหลังติดถนนสาธารณประโยชน์ แปลงที่ 2 เนื้อที่ประมาณ 10 ไร่เศษ ด้านหน้าติดถนนสาธารณประโยชน์ บรรยากาศบนที่ดินจะมีหาดทรายที่มีความเป็นธรรมชาติมากกว่าชายทะเลฝั่งตะวันตก สามารถมองเห็นทะเลในมุมกว้าง และมีความเงียบสงบเป็นส่วนตัว ในยามค่ำคืนยังได้สัมผัสบรรยากาศโรแมนติกของพระจันทร์เต็มดวง เหมาะกับการพักผ่อนอย่างแท้จริง บนที่ดินยังมีระบบสาธารณูปโภคและแหล่งน้ำจืดในดิน เหมาะกับการลงทุนทำโรงแรม บ้านพัก รีสอร์ท คอนโด ซึ่งห่างจากท่าอากาศยานภูเก็ตประมาณ 28 กิโลเมตร และห่างจากท่าเรือรัศดาประมาณเพียง 2.7 กิโลเมตรเท่านั้น บริเวณใกล้เคียงที่ดินยังเป็นที่ตั้งของโรงแรมระดับ 5 ดาว และ 4 ดาวหลายโรงแรม ได้แก่ The N Jantra Pool Suite Phuket Sea View ณ จันทราพูลวิลล่า The Western Siray Bay Resort and Spa Casa Cliff Somare Pool Villa Silver Sea Phuket Beach Villa หลีกหนีความวุ่นวายสู่บรรยากาศของชายหาดที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ สงบเป็นส่วนตัว โรแมนติกด้วยแสงอาทิตย์อบอุ่นยามเช้า และแสงจันทร์ยามค่ำคืน เพื่อการพักผ่อนอย่างแท้จริง เกาะสิเหร่ สนใจติดต่อเรา ERA ทุ่งสงไทยแลนด์ โทร 087 461 4562 082 329 6999